สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู เครื่องพ่นหมอกนะครับ จะเป็นตัวอัลตร้าโซนิกนะครับ ตัวทำหมอก ส่วนตัวนี้ผมจะเอามาประยุกต์นะครับ ใช้เป็นไดไอซ์ สามารถทำได้ครับ ก็ลักษณะคล้ายกัน อันนี้เป็นขนาดสิบหัว ครับ รุ่นก็ตามนี้เลยสิบหัว งานดีนะครับ ดูแล้ววัสดุ ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ที่แบบกันน้ำ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ แบบกันน้ำนะครับ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับ ดี ซี สี่สิบห้า โวลต์ เจ็ดจุดแปด แอมป์ ก็มาเป็นชุดนะครับ เป็นเซตสายยาวพอสมควร สามสี่ เมตร สามารถถอดต่อได้ตรงนี้ ต่อเข้าอะแดปออกจากอะแดปเตอร์ เราจะมีปลั๊กไฟ เดี๋ยวเรามาทดสอบ อ่า ทดสอบไอ้ตัวฟองหมอกนะครับ เรามาทดสอบกัน โดยเราเอาไปจุ่มน้ำนะครับ จริงๆแล้วมันต้องอยู่ให้พ้นระดับตัวนี้นะครับ ในการใช้งานจริงๆ เราจะให้ดูว่า หมอกมันจะออกมาประมาณไหน เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูเลยนะครับ ทำงานแล้วครับ ไฟเขียวขึ้น อันนี้คือลักษณะน่าจะน้ำไม่พอ เดี๋ยวผมเติมน้ำเพิ่มอีก เดี๋ยวเพิ่มน้ำเข้าไปให้พ้นระดับ ตัวลูก ลูกไอตัวดำๆลูกลอยเตือนนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเข้าไปใหม่ อ่า เสียบปลั๊กนะครับ อ่า จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ นะครับ หมอกที่ได้ถือว่าเยอะนะครับ เป็น รอยต่ำด้วย ใช้ทำไดไอซ์ได้นะครับเนี่ย ผมก็ซื้อมาว่าจะเอาไปทำไดไอซ์หรือว่าบางคนเป็น เอามาลดความชื้น ในการทำหมอกอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยจุ่มนี้เราก็ใช้พัดลมเป่าออกตามงาน อย่างเงี้ย เพราะว่าผมมีอยู่แล้วเครื่องหนึ่งผมเห็นวงจรข้างในมันเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้สองหัว ผมก็เลยลองสั่งมาดูอย่างเงี้ย เนี่ยครับยิ่งถ้ามีพัดลมเป่า มันก็จะไปตามพื้น เนี่ยทำกล่องใส่นะครับ แต่ผมก็สั่งแล้วแหละของยังมาไม่ถึงตัวพัดลม ลักษณะอย่างนี้ ครับ ถือว่าควรหมอกเยอะใช้ได้ครับ เนี่ย ถ้าเราใช้เป็นลมตามกล่องนะครับ เป็นลมเปล่า เดี๋ยวรอ เป็นชุดสำเร็จนะครับ ชุดประกอบ อันนี้แค่เอาตัวอุปกรณ์มาเทส ทดลองดูหมอกนะครับ เยอะควรดูควร ใช้ได้นะครับเลย ถือว่าใช้ได้เลยลักษณะอย่างเงี้ย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็หาไว้ มาลองใช้ดูครับเป็นงาน DIY มันก็จะประหยัดงบเราได้นะครับคนไหนทำเป็น หรือถ้าใครสนใจอยากให้ทำให้ ประกอบให้เดี๋ยวผมทำมาให้ดูนะครับ มาประกอบแล้วลงกล่องพลาสติกทั่วไปแหละครับ กล่องลังเรา ครับ ควันเยอะครับควันเยอะ ใช้ได้เลยหมอกเยอะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวให้ดูเครื่อง ทำหมอก อัลตร้าโซนิกนะครับชื่อมันลักษณะอย่างนี้ หมอกเยอะ มันช่วยลดอุณหภูมิในสวนให้พวกโรงเห็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาใช้กัน แต่ผมจะเอามาทำไดไอซ์ครับเนี่ย เป็นอีกชุดหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ